สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าท่านผู้ชมนะครับผม นะฮะก็มาอัปเดตนะอันนี้เป็นช่วงการอ่านคอมเมนต์นะครับมาดูว่าแฟนบอลคิดเห็นอย่างไรนะครับผม ในประเด็นเกี่ยวกับสารัชอยู่เย็นที่จะไป มีข่าวลืออยู่นะครับข่าวลือว่าจะไปเวียดนามนะครับก็มีเพื่อนสมาชิก ไปตั้งกระทู้ไว้นะครับผมก็มีคน ออกมา คอมเมนต์ความเห็นพอสมควรนะครับเรามาดูว่าแต่ละความเห็นมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเนาะเราอยากรู้เนาะว่าเอ้ยแฟนบอลมีความคิดเห็นเห็นต่างเห็นไปในทิศทางใดอะไรยังไงเนาะก็พูดถึงว่าสารัชจะไปเวียดนามค่าเหนื่อย ค่าเหนื่อย 1,500,000 นะ เขาก็เอาประเด็นนี้มาจากท่านผู้ชมก็ไปอาจจะไปดูมาแล้วนะจากช่องฟุตบอล108ไลฟ์นะฮะนะครับของเฮียปูเป้นะเขาก็ให้ ปูเป้นะครับผมเฮียปูเป้ก็ทำช่องของตัวเองนะครับผมเป็นสัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับในรายการนะครับฟุตบอล108นะครับไลฟ์นะครับ ถ้าญี่ปุ่นนะไม่ได้มีข้อเสนอเข้ามาก็พร้อมที่จะไปเวียดนามหลังจากดิวเจลีกล่มนะครับ ตอนนี้ก็เหลือนักเตะค่าเหนื่อยเกินแสนคนเดียวคือดังวันลำนะฮะภารกิจโละนักเตะค่าเหนื่อยแพงดำเนินการต่อไปนะฮะอันนี้ประมาณนั้นนะอันนี้ก็ มีความคิดเห็นนะมีความคิดเห็นว่าเรามาอ่านความคิดเห็นกันว่า แฟนบอลไทยของเรานะครับคิดเห็นอย่างไรนะครับผมความคิดเห็นแรกเลยนะครับประเดิมความคิดเห็นแรกก็บอกว่า ไปเวียดนามไม่ค่อยคุ้ม ไปท่าเรือสิทีมโน้นเขารับหมดนี่ฮ่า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 ก็มีคนมากดขำกลิ้งกันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> แซวๆนะแซวๆนะความคิดเห็นต่อมานะครับก็บอกว่าดูจังโงเฮงนี่แหละขวัญใจคนเวียดนามรายต่อไปนะฮะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ถ้าจ้างขนาดนี้จริงผมก็คุ้มที่จะไปนะสงสัยแค่ว่าจ้างขนาดนี้จริงหรือนะฮะคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ปัญญาจะจ้างนักฟุตบอลยุโรปค่าเหนื่อยล้านหนึ่งยังไม่มีเลยมันจะมาจ้างนักเตะไทยทำไม 1.5 ล้าน ค่าตัวขนาดนี้ถ้าเป็นลีกอินโดมาเลค่อยน่าเชื่อถือหน่อยเชื่อว่าไม่เอาสารัชฮ่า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 เหงียนมันขี้โม้เหมือนคนมีหน้ากาก5 ล้านบอกว่ามี200 ล้านอีอีนะฮะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ผมคิดว่าดีลทีมชาติไทยเป็นความจริงเจ้าของทีมใหม่ มีเงินแต่เวลา นี้มันไม่ใช่เพราะตลาดนักเตะเพิ่งปิดเปิดอีกทีพฤศจิกายนท้ายปีน่าจะเป็นการสร้างกระแสมากกว่าเพราะวิธีการไม่ใช่มืออาชีพถึงจะ คนให้ข่าวจะเป็นคนมีอำนาจตัดสินใจแต่เมื่อเวลากับวิธีการเหมือนเคาะกะลาเรียกแขก <laughs> ผมว่าเราตกเป็นเหยื่อการตลาดทีมจากเวียดนามทีมนี้ที่ต้องการโปรโมทซึ่งจ้างเอเย่นที่เคยพานักเตะไทยไปเวียดนามมาดูแลสโมสร อันนี้ก็มีเชิงลึกนิดนึงนะมันก็คิดได้นะ ผมว่า อันนี้ความคิดเห็นนี้ผมว่า มันก็เป็นซับซ้อนซ่อนเงื่อนผมว่าอันนี้ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะวิเคราะห์ได้ พอสมควรเลยนะโอเคเลยนะโอเคเลยนะฮะ <laughs> ความเห็นต่อมาก็บอกว่านะครับ 1.5 ล้านรีบไปโกยเงินเลยครับเวียดนามสมัยนี้ใกล้นิดเดียว เวียดนามสมัยนี้ใกล้นิดเดียวคืออะไรวะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเกินแสนคนเดียวยังไง ต่างชาติเกินกันหมดนะครับวัฒนาก็ด้วยนะฮะ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโววีนัมลีก โววีนัมลีกโววีอ๋อโววีนัมลีกอ๋อโววีนัมลีกนะโวโวโวนะฮะโววีนัมลีกนี่นาจะ เหมาะกับนักเตะประเภทธนศักดิ์ หรือชินภัทรมากกว่านะ <laughs> อันนี้คือแซวเป็นลีกอบตไปเล่นเข้าแรงหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าชกต่อยอะไรกันป่ะ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าราคานี้ นะไม่เวียดนามราคานี้นะไปเวียดนาม ถ้าไม่มาถ้าไปมาเลผมจะเชื่อทันทีแต่ไปเวียดนามไม่ใช่แน่ๆอ่ะนะฮะ ก็ลีกมาเลก็รวยอยู่นะก็ดูอย่างยะโฮดิโอ้โหสนามอลังการมากใช่ไหมฮะอันนั้นก็น่าเชื่อถือกว่าไออย่างดิเอโก้ที่ไปอ่ะบุรีรัมย์ก็ฟันกำไรได้ตั้งเยอะใช่ไหมแต่ไปเวียดนาม <laughs> อย่างที่ผมบอกก็ไปเพื่อ <laughs> นะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอะไรนะ บอกว่าสรุปเงื่อนไขคือต้องการ ต้องเป็นนักเตะทีมชาติชุดใหญ่ที่ยังติดทีมอยู่เขาต้องการ3คนค่าจ้างก็ตามนั้นเขาต้องการบูมลีกเขาให้เหมือนยุคซิโก้ทีมที่จะซื้อคือทีมอันดับที่ 1-3 โดยประมาณผมฟังมาจาก YouTube นะฮะ นะอันนี้ก็มี คอมเมนต์ต่อมาเลยคอมเมนต์ต่อมาเลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า อยากจะบูมลีกต้องไปดูที่การจัดการครับ ทุกวันนี้สนามห่วยห่วยการจัดการห่วยห่วยทีมใหญ่ไม่มีชุดเยาวชนจนโดนตัดสิทธิ์การถ่ายทอดสดภาพก็ห่วยห่วยแฟนบอลก็ไม่ค่อยอุดหนุนสินค้าสโมสร แค่นักเตะไทย 2-3 คนมันจะบูมลีกไม่ได้หรอกครับ ต้องไปยกระดับงานพื้นฐานที่ทั้งระดับเลยหวังผล กับปลายน้ำทั้งที่ต้นน้ำยังขุ่นคลักเลยอะไรประมาณนั้นนะนะฮะ ก็สรุปงี้ลีกแม่งมันยังกากกว่าเราเยอะนะ <laughs> สนามก็ห่วยที่เคยมีคนเอาภาพมาให้ดูแม่งสนามแม่งอบตชัดๆนะฮะ โอเค คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอันนี้ค่อนข้างจะยาวหน่อยนะก็บอกว่าคิดจะเลียนแบบเจลีกเหรอ แต่ขอโทษนะยังห่างไกลอีกหลายขุมไปลีกที่มาตรฐานต่ำกว่าไม่มีใครเขาอยากดูหรอก ตอนที่พวกนักเตะไทยไปค้าแข้งS League V League อ๋อแฟนบอลยังไม่สนใจที่จะตามมาดูด้วยซ้ำอีกอย่างข่าวนี้อ่ะมันมาจากการพูดของคนคนเดียว ซึ่งมันเป็นเอเย่นคนไทยมันก็โม้ของมันไปเรื่อยๆนะครับ V League เนี่ยนะเหรอจ้างนักเตะไทยเงินเดือน 1.5 ล้านบาทโคตรขำ V League ดูแค่สนามแต่ละสนามก็รู้ละว่าไม่มีเงินถุงเงินถังแฟนบอลยังแทบ ไม่เตะ แทบไม่แตะเหรอไม่เตะของที่ระลึกอ๋อไม่แตะของที่ระลึกเขาพิมพ์ผิดไม่แตะของที่ระลึกสโมสรจะเอาอะไรมาจ้างนักเตะไทย 1.5 ล้านเป็นโจ๊กอะสิไม่ว่า ถ้าเป็นมาเล อันนั้นน่ะพอเป็นไปได้จะเชื่อได้หน่อย มาเลก็หลีกรวยอยู่นะฮะ ก็ คอมเมนต์ต่อมานะก็บอกว่าราคาไม่แน่ใจแต่ถ้าไปลีกเวียดนามผมเห็นด้วยนักเตะไทยเราออกไปสร้างชื่อเสียงเป็นขวัญใจของคนเวียดนามมาหลายรุ่นอ่ะหลักครับนะฮะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเรื่องบูมลีกรุ่นพี่ทีมชาติไทยเคยทำไว้ดีเวียดนามอาจยังคิดถึงโมเมนต์ตอนนั้นก็ได้นะฮะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมยะโฮไม่สนสารัชบ้างเนอะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเวียดนามคงคิดว่าลีกมันเจ๋งกว่าไทยถ้าดึงนักเตะระดับสตาร์ทีมชาติบ้านเราไป เล่นได้ ได้โมแน่นะฮะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสงสัยอยากมีซีนกับเขาบ้างมั้งพอเห็นไทยลีกกับเจลีกมีชาติในอาเซียนสนใจเยอะนะฮะ คอมเมนต์ต่อมาลองคิดเล่นๆบ้างไหมว่า จะมีนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นชุดปัจจุบันคนไหนบ้างที่อยากมาไทยลีก <laughs> ก็มันก็คิดมุมกลับได้นะนักเตะปัจจุบันนะนักเตะยุคปัจจุบันเขาก็ไปยุโรปหมดใช่ไหมใครจะมาไปใครจะมาไทยลีกใช่ไหมสมมุติอ่ะแล้วเราก็คิดกลับกัน แทนที่เราจะไปเจลีกแล้วจะไปวีลีกเพื่อ เอาเงินเหรอ ผมอย่างที่ผมบอกอะว่านักเตะวัยเกษียณเท่านั้นที่จะไปลีกอย่างนั้นอะนะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกข่าวโคมลอยชัดๆนะฮะคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า เอาแบบตรงๆนะมั่วเมืองทองขาดสารัชตอนนี้ทีมไม่มีทรงแน่นอนตอนนี้สารัชถือว่าเป็นตัวสำคัญของทีมเลยเป็นแบบอย่างของเด็กที่กำลังปั้นขึ้นมาเพราะเป็นลูกหม้อตั้งแต่เด็กนะครับ รู้สึกว่า ต้นกำเนิดของสารัชน่าจะมาจากภูเก็ต FC หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ภูเก็ตมาจากภูเก็ต FC ย้ายมาอยู่ โคราชก่อน โคราชมาสด้า มาสด้าก่อนแล้วก็ถึงจะย้ายมาเมืองทองมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็และอีกอย่างในเมืองทองนักข่าวสยามสปอร์ตไม่ได้เข้าออกสโมสรง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วตั้งแต่เขาประกาศแยกความน่าเชื่อถือจึงไม่ค่อยมีอ๋อเฮ้ยเขาประกาศแยกกับสยามสปอร์ตแล้วเหรอ โอเคคอมเมนต์สุดท้ายครับท่านผู้ชมครับก็บอกวัฒนาอดิศรเกินแสนแน่ๆต่างชาติทั้งในและนอกอาเซียนที่เหลือก็เกินแสนชัวร์ๆนะฮะอันนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมก็อันนี้เป็นความเห็นเนาะท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไปด้านล่างได้เลยนะครับอันนี้ เรามาดูนานาทัศนะนานามุมมองนะแต่ละคนว่าเป็นอย่างไรแฟนบอลเราคิดเห็นอย่างไรแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นลีกที่ต่ำกว่าเรานะเอาส่วนตัวเลยนะส่วนตัวนะ ถ้าจะ drop เขาเรียกว่า loyalty brand ตัวเอง อ่ะผมบอกว่ามูลค่าถ้าสมมุติว่า ไปในราคาเดือนละ 1.5 ล้านอ่ะไปกอบโกยเงินโอเคกอบโกยเงินแต่ loyalty brand หรือว่าแบรนด์อ่ะ คุณจะ drop คุณค่าเขาเรียกว่าคุณค่าของตัวเองอ่ะลงไปก็แล้วแต่นะแล้วแต่นะ แล้วแต่ ก็ผมมองว่ามันเป็นลีกสำหรับบ้านพักคนชราสำหรับนักเตะไทยวัยเกษียณแล้วนะครับอย่างอดุลลาโซหรือว่าแม้แต่ เจ้ากบอ่ะ เจ้ากบที่ตำนานของบุรีรัมย์อ่ะ สุชาวนุ่นนุ่มอ่ะอันนั้นอ่ะไปได้สุชาวนุ่นนุ่มอ่ะไปได้ถ้า 1.5 ล้านไปเลยเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าสุชาวนุ่นนุ่มไปเล่นประมาณลีก T3 T2 หรือ T3 อะไรนี่แหละไปเล่นลีกบ้านเกิดอะไรนี่แหละ คือไหนๆก็ใช้ big name ไปลีกอันนี้เลยวัยเกษียณก็ไปเล่นในวีลีกไปกอบโกยเงินอันนั้นโอเคเลยแต่สำหรับนักเตะทีมชาติไทยชุดปัจจุบันนู่นนี่นั่นน่ะคุณจะไปคุณก็ไปเจลีกเอา หรือว่าอยู่เล่นในลีกไทย ก็ได้แต่ถ้าจะเอาดูดีหน่อยอะไปเล่นกับดีเอโก้ก็ยังโอเคอ่ะไปเล่นกับยาฮูดลูตาซิมอย่างเงี้ยอะ ฤดูกาลแต่ละฤดูกาลได้ลุ้นแชมป์แล้วก็ยังได้เล่น AFC Champions League ด้วยอันนี้ยังโอเคกว่า แล้วจะไปเพื่ออะไรไปตรงนั้น ไปตรงนั้น ไปเสร็จอ่ะอย่างฮานอยคุณไปเสร็จคุณได้แชมป์มาคุณโดนตัดสิทธิ์ในเรื่องของ club licensing ไม่ผ่าน AFC Champions League ก็ไม่ได้เล่น ไปเล่น AFC Cup อะไรอย่างเงี้ย นะไปลีกมาเลยังได้ไปเล่น ACL ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าได้ไปยะโฮอะไรเงี้ยเงินเดือนอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำสนามก็ดูดีกว่าด้วยซ้ำใช่ไหม อันนั้นผมเห็นด้วยนะ <laughs> มันเหมือนว่าผมเห็นความเห็นคนท่านหนึ่งอ่ะเขาบอกว่า มันเป็นเหมือนแบบว่าการตลาดโปรโมทสโมสรในวีลีกให้มีข่าวโคมลอยเงี้ยอย่างนี้ท่านผู้ชมสื่อไอ้เงียนนี่นะแม่งตัวดีเลยนะที่ปั่นข่าวนะปั่นข่าว ตัวดีเลยข่าวจริงไม่จริงไม่รู้นะไม่รู้ <laughs> มันชอบปั่นข่าวเงี้ยปั่นข่าวมั่วๆอย่างเงี้ยตลอดนะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งนะ <laughs> โอเคครับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ